ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับหลายคนถ้าพูดถึงมหาเศรษฐีอันดับ ห้า ของประเทศไทยนะครับก็คือคุณวิชัยทองแตงนั่นเองเราก็จะรู้จักนะครับกับการที่คุณวิชัยเป็นเจ้าของธุรกิจโรงพยาบาลนะครับแต่หลังจากที่ล่าสุดนะครับลงมาในตลาดเคเบิลทีวีอย่าง ซี ที เอส นะฮะก็ทำให้ดูคึกคักแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้คุณธนวรรณนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปล้วงลึกนะครับการลงทุนสไตล์คุณวิชัยทองแตงไปยังไงไปติดตามได้ครับ
ตะลุยตลาดทุนวันนี้นะคะธนวันพามาคุยกับนักลงทุนรายใหญ่ในตลาดทุนของบ้านเราค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลายท่านนั้นอยากจะเปิดมุมมองของท่านนะคะว่าแนวคิดในการลงทุนของท่านนั้น ท่านมีวิธีคิดอย่างไรนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ คุณวิชัยทองแตงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณวิชัยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าก้าวเข้าสู่สนามการลงทุนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเริ่มก้าวเข้าสู่สนามการลงทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะเหมือนกับนักลงทุนทั่วๆไปคือเริ่มต้นจากชีวิตของแมงเม่าตัวเล็กๆก่อน ซึ่ง เราก็เดินผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกองไฟมาหลายกอง
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ตั้งแต่สองห้าสองหนึ่งจนถึงบัดนี้ก็สามสิบห้าปีแล้วนะถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากแต่ว่าเป็นการเดินทางยาวไกลที่คุ้มค่าอย่างยิ่งนะคือทั้งหมดเนี่ยผมอธิบายไว้ในนี้
อืม อันนี้คุณวิชัยพูดถึงหนังสือด้วยนะคะหนังสือเนี่ยก็คือหนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนลงทุนสไตล์วิชัยทองแตงนะคะซึ่งเนื้อหารายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่าถึงชีวิตของการลงทุนตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะพอก้าวเข้ามาสู่สนามแห่งการลงทุนนับถอยหลังไปเนี่ยก็สามสิบห้าปีแล้วนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเชื่อว่ามุมมองต่างๆเนี่ยก็สั่งสมมาพอสมควรแล้วนะคะสิ่งที่คุณวิชัยมองว่าทำให้คุณวิชัยเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนมาจนถึงทุกวันนี้นี่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องสำคัญบ้างคะ
คือต้องเรียนตรงๆว่าถึงแม้ว่าจะยาวนานถึงสามสิบห้าปี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียนรู้การวิเคราะห์ตลาดทุนเนี่ย จะเรียนได้รู้จบ ในช่วงสามสิบห้าปีมันมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะปัจจัยในเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นปัจจัยที่ ที่แปรเปลี่ยน แล้วมีความยึดโยงเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกนี่ เยอะมากนะครับในตราบใดที่โลกมันเป็นโลกที่ที่อภิวัตตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นในการที่เกิดการไหลเวียนของ ของกระแสเงินทุน ซึ่งณวันนี้ถือว่าไหลเวียนได้เร็วมากนะครับผมยังคิดว่าตลอด การแนวทางการลงทุนที่ผมดำเนินอยู่เนี่ย ต้องเรียนตรงๆเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ แต่เป็นประสบการณ์ที่กลั่นออกมาจากความเป็นจริง จากชีวิตจริงที่เรา ก้าวเข้ามาสู่วิถีแห่งการลงทุน ในช่วงหลายปีมานี้แล้วก็ สิ่งที่จะบอกก็คือบอกถึงเรื่องความระมัดระวังในเรื่องการป้องกันความล้มเหลว ที่ที่เราเรียกกันว่าการบริหารความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ถ้าจะมองถึงในลักษณะของรูปแบบ ไม่อยากให้ใครติดกับรูปแบบนะครับแต่ว่าให้มีแนวทางวิธีการคิด ที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ในห้วงเวลานั้นๆนะคือภาษาบ้านเราก็เป็นเอาตามกาลเทศะที่ถูกต้อง นะแต่ว่ามุมมองหรือแนวทางและวิธีการในการที่ วิเคราะห์เจาะลึกลงไปเพื่อที่จะตัดสินใจในการลงทุนเนี่ยมันมีกระบวนการที่น่าสนใจอยู่หลายๆขั้นตอน
คุณวิชัยทองแกงมีวิธีการเลือกกิจการ หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจยังไงอะคะ
ที่ผม จะค่อนข้างมีความถนัดมากก็คือเรื่องการ turn around business ก็คือการพลิกฟื้นกิจการ กิจการใดที่มีความไม่สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองหรือการโลกเป็นเหตุให้กิจการนั้นมีอันต้องอาจจะเสื่อมถอยไปหรือว่ามีปัญหาหรือมีวิกฤตที่ต้องแก้ไขเนี่ยผมจะมีความ ถนัดและคุ้นเคยที่เข้าไป ทำการพลิกฟื้นและแก้ปัญหาธุรกิจนั้นๆให้กลับมายืน ตั้งลำได้ดังเช่นปกติ ฉะนั้นจะเห็นว่าในแต่ละครั้งที่ลงทุนเนี่ย ผมจะ ต้องวิเคราะห์ให้ผ่านด่านที่หนึ่งซะก่อน ก็คือต้องมองให้ออกมองให้ทะลุว่าธุรกิจที่เรากำลังจะเข้าไปลงทุนนั้นเป็นธุรกิจที่มีอนาคตหรือไม่เพียงใด ซึ่ง ปัจจัยที่จะเป็นที่มาของการการวิเคราะห์นั้นแน่นอนมันหลีกไม่พ้นที่จะต้องมองถึงภาวะตลาดโดยรวม มองถึงภาวะเศรษฐกิจในประเทศและนอกประเทศถ้าหากว่าธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเช่นนำเข้าส่งออกหรือต้องมีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราต้องมองภาพรวมของตลาดโดยรวมแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมองสภาพการเคลื่อนไหวของตลาดทุนณห้วงเวลานั้นๆว่าโมเมนตัมมันไปในทิศทางไหน คือการที่เราใช้ปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์ผมเรียนว่าเป็นปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพราะว่าปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมีความเคลื่อนตัวอยู่อยู่ตลอดเวลา และการเคลื่อนตัวเหล่านั้นนั้นมักจะเป็นการเคลื่อนตัวที่ที่แม้ว่าจะดูเหมือนว่ามีทิศทางที่แน่นอน แต่ว่าเป็นทิศทางที่สามารถแปรเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นการวิเคราะห์ของนักลงทุนเนี่ยถ้าหากว่าจะมองว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวนั้นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมอง ให้เห็นอนาคตของธุรกิจนั้นๆคือผมจะเสียเวลากับการวิเคราะห์เหล่านี้อย่างมากก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปลงทุนในการพลิกฟื้นธุรกิจใดๆแต่ด่านที่สองเนี่ยก็คือเรื่อง ต้องมองกลับไปที่องค์กร ว่าทีมงานที่ยังคงนั่งบริหารจัดการธุรกิจอยู่นั้นนะ มีความสามารถในการบริหารต้นทุนได้ขนาดไหน เพราะว่าการบริหารต้นทุนที่ดีนั้น แน่นอนย่อมสามารถนำมาซึ่งกำไร ของธุรกิจในทุกๆธุรกิจ
เวลาจะเลือกหุ้น turnaround หรือว่าธุรกิจสักตัวหนึ่งเนี่ยคิดหนักคิดนานไหมคะ
ข้อที่หนึ่งนะคิดนานมาก
ค่ะ
แต่ข้อที่สองเนี่ยเราเราใช้วิธีนอกจากดูตัวเลข การบริหารถอยหลังลงไปแล้วตัวเลข พวกงบการเงินงบกำไรขาดทุนย้อนหลังไปแล้วนะเราก็มีการนั่งคุยสัมภาษณ์กันนั่งคุยกัน หลายๆครั้งหน่อย
อืม
นะเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนะกัน แลกเปลี่ยนมุมมองกัน แล้วก็ไม่เพียงแค่ตัวผมเองนะฮะผมว่าจะมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการที่ไปนั่ง พูดคุย ไม่เชิงว่าสัมภาษณ์แล้วครับก็เป็นการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนะกันดูว่าเขามองปัญหายังไงแล้วก็มีวิธีที่เขาจะ แก้ไขปัญหาของบริษัทเขายังไงเขามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าไหมอาจจะขอให้ทำแผนสามปีห้าปีมาให้ดูที่ว่าเอออยู่มองว่ายังไงในอนาคตของธุรกิจที่อยู่กำลังทำกันอยู่เนี่ย จะสามารถแก้ปัญหาปัจจุบันได้หรือเปล่าแล้วเราก็เอาประสบการณ์ที่เราเข้าไป สอดแทรกเข้าไปเสริม ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะมักจะ มักจะไปสู่ทิศทางที่ดีเสมอ
ค่ะพอเลือกธุรกิจแล้วเลือกบริษัทแล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำให้เขาเติบโตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะวิธีของคุณวิชัยทำยังไงอะคะ
ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ศักยภาพ ของเราและทีมงานที่เข้าไปใหม่นะครับ ข้อที่ผมได้เปรียบก็คือผมจะรู้จักปัญหา ในหลายๆมิติเพราะเนื่องจากวิชาชีพทนายความนี้ช่วยผมเยอะทำให้เราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับปัญหาในรูปแบบต่างๆเยอะมากเพราะว่าสมัยก่อนนั่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทก็หลายแห่งนะครับก็ทำให้เราพบว่าในแต่ละบริษัทนั้นมีรูปแบบของปัญหาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกันด้วยนะครับดังนั้นการที่ผมได้
ค่ะ
รู้จักสภาพปัญหาที่แท้จริงและรู้ลึกถึงปัญหาเหล่านั้น ก่อนที่จะเข้าไปหรือแม้ขณะเข้าไปนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมก็ตามก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าบริษัทนี้จะมีอุปสรรคข้างหน้ามากหรือน้อยแค่ไหน แล้วเราก็วางแผน เหมือนกับเขียนรถแมพไว้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องถ้าเกิดปัญหานี้เราควรจะแก้อย่างไรนะครับ คือนอกจากการแก้ปัญหาแล้วคือการวางแผนทิศทางในอนาคตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้คือเรื่อง vision ละ
ค่ะยังไงคะ
เรื่อง vision ผมคงไม่อวดอ้างหรอกครับว่าตัวเองเป็นผู้มี vision สูงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เรา ที่เราลงทุนมาในหลายๆธุรกิจ และประสบการณ์ที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาของหลายๆธุรกิจเนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะปรับกระบวนทัศน์ของเราอยู่เสมอๆข้อที่สามนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการของการเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
ทีนี้พอ เราหาหุ้น turnaround ได้แล้วนะคะแล้วก็เราผลักดันให้เติบโตได้แล้ว ในการลงทุนหุ้นแต่ละตัว หรือว่าการลงทุนบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยมีการคาดหวังถึงผลกำไรไหมคะมีการตั้งเป้าถึงการเติบโตส่วนใหญ่ภาพจะเหมือนกันหมดไหมคะสำหรับบริษัทที่คุณวิชัยลงทุน
อ๋อไม่เหมือนเลยฮะคือ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะ
คือคือหลักของผมก็คือว่า ลงทุนแล้วต้องสามารถทำให้ธุรกิจมีกำไร และมีการเติบโต อย่าลืมว่า นักลงทุนสนใจปัจจัยสองปัจจัยนี้อย่างมาก ในตลาดทุนนะครับถ้าหากว่าบริษัทกำไรดีแต่ว่านิ่งๆไม่มีการเติบโตเลยเติบโตเลยนี่ไม่มีเสน่ห์แต่ถ้าหากว่าบริษัทมีการเติบโตถ้ายิ่งเป็น double digit เป็นสอง digit ได้เนี่ยนะฮะเป็นตัวเลขสองหลักได้เนี่ย นักลงทุนก็จะให้ความสนใจมากถือว่ามีเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ลงทุนเข้ามาลงทุนในหุ้นเรามากขึ้น เมื่อมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในหุ้นที่เราเข้าไปเข้าไป ลงทุนนะก็จะยิ่งทำให้ มูลค่าหุ้นเราก็เติบโตไปตามความต้องการของนักลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน สองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่ผมต้องทำให้ได้ก็คือว่าต้องทำให้บริษัทที่ขาดทุนนั้นกลับมามีกำไร และมีการเติบโต ส่วนเรื่องเงินปันผลนั้นผมคิดว่าเป็นข้อที่สาม ไม่ใช่เป็นข้อเป็นข้อแรก การที่แสดงข้อหนึ่งข้อสองไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันทำให้เห็นว่านี่คือความสามารถ ของทีมบริหารที่เราเข้าไปลงทุนนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราทำให้เกิดการจ่ายเงินปันผลได้เมื่อนั้นคือสิ่งที่เราจะ ถือว่าเป็น success ที่เราภาคภูมิใจเพราะว่าเราได้มีโอกาสดูแลผู้ถือหุ้นเราได้อย่างทั่วถึง การจ่ายเงินปันผลนั้นผมคิดว่าทุกคนที่ลงทุนในตลาดทรัพย์นี้ทุกคนก็แสวงหาสิ่งนี้แหละครับ การเริ่มต้นเป็นแมงเม่าตัวเล็กๆที่บินผ่านกองไฟมามาหลายกองแล้วก็สามารถรอดปลอดภัยจากการตกเข้าไปเป็นเหยื่อ หลายครั้งประสบการณ์ ที่ ที่ผมได้ประสบมาด้วยตนเอง เรียกได้ว่าเป็นการกลั่นจากประสบการณ์จริง นะครับผมเชื่อว่าประสบการณ์นี้จะช่วยเป็นเครื่องเตือนสติให้กับนักลงทุนทั้งนักลงทุนใหม่และเก่าได้เป็นอย่างดีว่า วิธีที่เอาตัวรอด จากสถานการณ์ ล่อแหลมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสความเปลี่ยนแปลงของ ของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันมีสิ่งที่พึงต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งการที่คุณจะตัดสินใจเข้าไปลงทุน ธุรกิจหนึ่งธุรกิจใดนะครับแยกเป็นระยะสั้นระยะยาวเนี่ยคุณต้องมองปัจจัยอะไรบ้าง ซึ่ง ก็ในนี้ก็จะบอกไว้พอสมควร